ท่านสาธุพุชนบ,บริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปเพาได้โปรดตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ ก็อยาขอพูดถึงอนุสติสุดท้ายคำว่าอนุสติสุดท้ายก็หมายความว่าจะรวมอนุสติที่เหลือสามอย่างคือหนึ่งกายคตาอนุสติสองมรณา,านุสติสามอุปสมานุสติจะทิมบายรวมกันเพราะว่าอนุสติทั้งสามประการนี้ ถือว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุดในบรรดานุสติทั้งหลายที่ผ่านมาที่พูดว่าสำคัญกับเพราะว่าถ้าท่านองค์ใดหรือว่าท่านผู้ใดปฏิบัติในอนุสติทั้งสามรายการนี้ควบกันเป็นปกติ ท่านถือว่าการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติเพื่ออรหัตผลโดยตรงเจงนั้นผมจึงถือว่าอนุสติสังสารเิการีมีความสำคัญมากโดวยว่าท่านที่จะเป็นพระอริยเจ้าคือเป็นพระอรหันถ้าขาดการเจริญกายคตาอนุสติกรรมฐาน ท่านผู้นั้นจะเป็นพระรหันต์ไม่ได้ปรายการที่สองสำหรับมรณานุสติกรรมฐานนี่มีความสำคัญมากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาส,สัมมาสัพพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้ววันหนึ่ง ได้ทรงแต่เรียกพระอนุ์มาเวลานั้นพระอนุ์เป็นประสูาบันสมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงแต่ถามพระอนุ์ว่าอานันทะดูก่อนอนุน์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอนุ์ได้ทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้า นึกถึงความตายวันระประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอานันทโดูก่อนอนน์เธอ,อยังนึกถึงความตายห่างมากนักควรจะคิดให้มันกระชั้นไปยิ่งกว่านี้แล้วองค์สมเด็จพระมหามุน,นีก็ทรงตรัสว่าตถทาคตเอง นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกความจริงเมื่อคนเรานึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกก็ได้แก่ควบกับสกายทิฏฐิมรณานุสตินี่ความจริงก็เป็นกรรมฐานนับเนื่องเข้าไปเป็นนับเนื่องกับสกายทิฏฐิถ้าคิดถึงความตาย ท่านเรียกว่าสมถะใหาเห็นว่าความตายมันเข้ามาถึงชีวิตเราเพราะอาศัยร่างกายของเรามันไม่ทรงตัวคือมีสภาพไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงแล้วเกิดมันก็ไม่ตายถ้าเพราะความตายมันมีมันจึงไม่เที่ยงอันนี้เป็นมิปสนาญาณเป็นสกายทิฏฐิ แล้วก็มาฐานข้อที่สามคือนุสติที่สามก็คืออุปสมานุสติอุปสมานุสตินี่ก็เป็นการระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เจนว่ามรณานุสติก็ดีอุปสมานุสติก็ดีพระพุทธเจ้าทรงยกเขาไว้ใน จริตสุดท้ายที่เรียกว่าพุทธจริตคือเป็นอารมณ์ของคนฉลาดที่เพิ่งคิดถ้าคนโง่มองไม่เห็นสำหรับกายคตานนสติเป็นการทำลายการมฉันทะหมายความว่าเป็นการทำลายกิเลสตัวสำคัญเป็นกิเลสสร้างความเย็นให้เกิดขึ้นกับจิตความจริงมันร้อน กามราคะราคคิปกิราคะ,าาคะมันร้อนแต่ได้ว่าความร้อนของราคะนี่คนส่วนใหญ่ที่มีกิเลสมีความเข้าใจว่าเป็นของเย็นความจริงมันเป็นโทษแต่ได้ว่าคนทุกคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นคนทันนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะเห็นได้ว่าคนที่ยังมีกิเลสทุกคน ยังมีความปรารถนาในการครองคู่มักจะยกตัวอย่างขึ้นว่าต้องการให้บทสาวบทชายเป็นฝั่งเป็นฝาจะได้มีความสุขแต่ความจริงเรื่องนี้ <c oughs> บรรดาผู้ใหญ่ท่านหลายท่านพบความทุกข์มาแล้วแต่ท่านไม่จำ ท่านกลับยัดเยียดความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ให้กับลูกหลานของท่านต่อไปทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสตัวนี้มันมีความหนามากยากที่จะแก้ไขในบริการที่สองเรื่องของความตายก็เหมือนกันเรื่องของความตายนี่สัตว์อื่นก็ดีมนุษย์ด้วยกันเองก็ดี เขาตายให้เราดูทุกวันปีหนึ่งรับบัตรเชิญในการเผาศพนับไม่ทวนฟังข่าวการตายนับไม่ทวนแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะตายนี่สำหรับคนที่ไร้ปัญญามักจะไม่ยอมคิดทิ้งความตายชาวบ้านอยากจะตายก็ไปตายไปเถอะตายเท่าไรก็ตายไปแต่ฉันไม่ตาย อุปสมานุสติสำหรับการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานนี่ก็หมนกันมักจะคิดกันว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเข้าพระนิพพานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านก็กลับจะโง่เกินไปเพราะเรื่องนิพพานนี่เป็นเรื่องเหลวไหลที่กล่ากันว่านิพพ นังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิง่งนี่จะหาจริงไม่ได้ไปจำศัพท์ว่านิพพานนางประมังสุอย่างแต่แปลไม่ออกแปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนย์ความจริงคําว่าศูนย์เขาแปลว่าว่างนิพพานนางประมังสุญญ์แปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยงิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่าง เป็นอันว่าอนุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใดหรือว่าท่านผู้ใดอนุสติแปลว่าตามนึกถึงจำไม่ให้ดีนระครับสำหรับอนุสติสามนี้น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุด ความจริงทุกอนุสติมาที่กลัมาแล้วทั้งหมดก็สําคัญทั้งหมดแต่ที่ผมมาขมวดตอนท้ายว่าอันนี้สําคัญที่สุดก็เพราะว่าเป็นอารมณ์ของท่านพุทธ,ธจริตคือว่าคนฉลาดเท่านั้นจนึงจะมองเห็นถ้าคนโง่หน่อยเดียวไม่มีทางถ้าลงมองเห็นด้วยอำนาจของปัญญาเมื่อไร่ ใจของท่านก็เข้าถึงกระแสรพระนิพพานเมื่อน,นั้นและกระแสรพระนิพพานที่ก้าวเข้าถึงความเป็นอารัตตผลก็เป็นของไม่ไกลถ้ามีความคล่องอยู่ในอนุตตติทั้งสามประการนี้แล้วขึ้นชื่อว่าความหวังในความเป็นอารัตนผลของท่านนี่ผมพ,พูดสำหรับท่านที่ทรงวิทยาบารมี และก็บัญญาบรารมีกำลังจิตของท่านทรงอยู่ในกรรมาฐานเนื้อสามในการเคือนุสติสามสการนี้ขอผมผมขอขีดเส้นให้ท่านไว้เพียงแค่สามเดือนถ้าว่าท่านมีความไม่คงจริงๆไม่เกินสามเดือนบรุอรหัตผลเอาละารามาบทกันมานานยาว แต่นี่ผมบอกแล้วนี่ผมขอพูดยาวนิดหนึ่งเพราะว่าแปงน,นุสติที่มีความสําคัญมากเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์สำหรับกาย,ยกัาตาน,นุสตินี่เป็นด่านสําคัญมากได้บอกไว้แล้วว่าท่านพูดใดที่จะเป็นพระอรหันต์ถ้าไม่สามารถจะทําลายอารมณ์ที่เกาะในกายได้ คือไม่ผ่านกายกตานุสติกรรมฐานท่านพูดนั้นถ้าบอกว่าเป็นอรหันต์จงอย่าเชื่อไม่มีทางแล้วเมื่อท่านพิจารณากายกตานุสติก็ยังมีความเมาในชีวิตคิดว่าเรายังไม่ตายหรือว่ามีความสงสัยในเรื่องพระนิพพานก็หมดไปโดยการทัองปวงเชื่อกันไม่ได้เลย ถ้ายิ่งมีคนมาพูดกันว่าผมเคยได้ยินพระพูดแต่พระท่านพูดนั้นท่านเข้าใจว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์แต่ท่านกลับบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วเราจะพบกันได้ยังไงการที่พูดกันมว่าพระพุทธเจ้าสอนนั่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ในเวลานี้เป็นไปไม่ได้ เพราะทานิพานเป็นแล้วสลายไปแล้วมาไม่ได้เป็นอันว่าพระองค์นั้นเป็นพระกังหันคือมีอารมณ์หมุนไม่รู้จักจบเอาละเรื่องอาราภพระทงดสมาสถีต่อตีนี้ไปก็มาขอพูดกันถึงอนุสติที่เราจะพึงเข้าถึงแต่ทั้งนี้ท่านัานหลายอย่าลืม ว่าวิธีการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ผลดีในมีผลดีด้วยแล้วก็ผลทรงโตนด้วยจิตจะสะอาดรวดเร็วด้วยเข้าถึงจุดปลายปลายทางเร็วด้วยนั่นก็คือต้องใช้การอนุโลมและปฏิโลมคำว่าอนุโลมคือพิจารณามาตามลำดับ ใช้อารมณ์ตามลำดับนับตั้งแต่กรรมาฐานกองแรกที่เราเจริญอันนี้เราจะทิ้งไม่ได้พิจารณาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงองค์สุดท้ายจากสุดท้ายแะ้ะก็ถอยหลังกลับไปหาองค์ตนคำว่านุสติแปลว่าตามระลึกนึกถึงเช่นนั้นก่อนที่ท่านจะพิจารณาอนุสติทั้งสามประการ อันดับแรกแท่งก็ต้องเริ่มต้นตั้งอารมณ์มาตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเจอความจริงในอนุสติสิบถ้าจเรียงอนาปานุสติไว้ขั้นสุดท้ายนั่นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่มีความสําคัญจะเรียงยังไงก็ช่างแต่ถ้าว่าถ้าวิธีเวลาปฏิบัติ อันดับแรกท่านจะต้องจับอนาป,ปานุสติกรมฐานถ้าจิตของท่านเคยควบกับพุทธานุสติหรือนุสติอันใดที่เมรมณมทรงตัวก็ต้องทำจุดนั้นเยมีจิตทรงตัวถึงที่สุดคือเมรมณมสงัดที่สุดเท่าที่ท่านพึงจะทำได้ เช่นจับอนาปานุสติกรรมฐานควบกับพุทธานุสติกรรมฐานที่มีความเข้าใจว่าเวลาใ,ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธแล้วก็กําหนดลมสามฐานหรือว่ากำหนดลมให้ใจเข้าใจออกว่ายาวหรือสั้นตามใจท่านเถอะแบบมาหาสตรีฐานน่าสวยก็ได้แบบกรรมฐานสี่สิทนี่ก็ได้ แบบกรรมฐา,านสี่สิบเว้าหล่ใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูกททออก,กระทบที่อกกระทบที่ศูนย์เหนือเสด่เวลนหล่ใจออกกลลมกระทบศูนย์เหนือเสด่กระทบในอ,อกกระทบริมจมูกหรือว่าริมพีปากถ้าแบบมหาสติปัฏฐานสูตรเวลนหล่ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้ด้วยถ้าควบกับคำภาวนาถ้าว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธนี่เป็นบทตน้นบทต้นอย่างนี้มาเริ่มจับอารมณ์ให้ทรงตัว แนะต่อมาก็พิจารณาความดีขในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าใช้อารมณ์พิจารณาให้เห็นชัดว่าถ้อยคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคดีอยังไงย่าเชื่อชาวบ้านใช้ปัญญาเขาเราพิจารณาได้เหตุผล ตอนนี้พอจิตสบายเรื่มใสในธรรมมีความปีติเกิดขึ้นเพราะมั่นใจในความดีที่คําสอนขององค์สมเด็จพระจิน์สีสรงตรัดต่อไปก็จับอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคแนะนำถึงเรื่องความดีของพระสงฆ์ว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโนปฏิบัติสมุควสามีจิปันโนก็ปฏิบัติเอาละปฏิบัติตตตยังไงก็ช่างเอาคนดีก็แล้วกันแล้วต่อไปก็จับศีลานุสติกรรมฐานให้ส่งตัวเพราะได้แค่ศีลานุสติกรรมฐานท่านก็เป็นปสูดาบันแล้วถ้าทรงจริงๆอย่างนี้จับให้มัน่นใหญคลาด ต่อไปก็จาคานุสติกรรมฐานตัวจารคตัวเดียวนี่ก็สามารถปฏิพันธ์ได้ใช้จิตตั้งไวในรมว่าเราจะเป็นนักเสียสละสละอะไรวัตถุภายนอกวัตถุภายในในปกครองแม้แต่ชีวิตร่างกายเราก็สละได้เพื่อเพื่อความทรงธรรมคือเพื่อมนิพันธ์ และต่อมาถึงเทวตานุสตินี่เป็นกรรมาฐานสำคัญเพราะทรงหิริระโอตป,ปะายชั่วกโลชั่วรวมความไม่ไม่รวบรวมความชั่วไว้นในตัวเลยอันนี้เป็นปัจจัยของพระอรหันต์ไม่กันเป็นพระอรหันต์ก็ง่ายแล้วต่อมาแล้วก็มาว่ากัน ังกายกตามรณาอุปสมาเป็นอนว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่อนาปาจับให้จิตทรงเป็นฌานฌานหรือไม่ฌานแค่ไหนก็แค่นั้นเท่าที่ได้ใจเยือเกีย็นสบายก็ไล่มาทีละอย่าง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 ยจตั้งใจสบายเรื่อยมาตามลำดับให้มีอารมณ์สบายเหมือนกับอารมณ์แรกอย่างนี้เคยกอนุโลม สำหรับปฏิลมก็คิดเจรณาถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าให้จิตสงตัวนั่งหลับตาก็คิดไม่กันลืมตาก็คิดไม่กันเวลาคุยกันอยู่เดินไปทำบาติทำกิจการงานคิดไม่กันแบบนี้หมดก็เป็นอันว่าเพียงแค่อนุสติหมดใดบทหนึ่งหรือว่าทุกหมดตามใจชอบ ทำได้แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่อยากเราคิดชั่วทำไมเราไม่คิดได้เราคิดดีทำไมยังคิดไม่ได้นี่ต่อมาเดี๋ยวตอนนี้ไปก็จะขอพูดถึงกายคาตานนสติ่อนกายคาตานนสตินี่เป็นกรรมฐานตัดกรรมฉันทะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกายยตานุสติก็เข้าไปชิดติดกันกับสกายทิฏฐิและมรณานุสติก็เป็นตัวชิดติดติดกับกับสกายทิฏฐิอันนี้เป็นตัวตัดกิเลสตรงเพราะการตัดกิเลสจริงๆนะตัดตัวเดียวตัดที่สกายทิฏฐิท่านนั่นเป็นวิปัสสนาชัดอันนี้เป็นสมถะ สำหรับอุปสมานุสติในรักษาอารมณ์ให้เป็นสุขกายยตานุสติท่านให้พิจารณาเห็นร่างกายของเราร่างกายชาวบ้านทย่เป็นยังไงนะช่างเขาพิจารณากายที่ว่ามันเป็นของเรา มานั่งนึกดูตามที่พระบูชาสอนว่าเกสาโลมาณขา,าทันตาตะโจเมกะทวนตะโจทันตานขา,าโลมาเกสาเอาแค่ห้าอย่งางมันเป็นกายผมมันสะอาดหรือว่าสกปรกโลมาขนสะอาดหรือว่าสกปรก ผมขนแล้วก็เล็บสะอาดและสปลกปรกเกสโลมานขาท่านตาบฟันฟันที่อยู่ในปากาสัวัสกปรกตาโจหนังหนังสะอาดและวาสปกปรกนี่เพียงแค่ส่วนย่อดเท่านี้ผมของเรานี่ถ้าว่าเราจะไว้ผมยาว ผมยาวหรือผมสั้นไม่สําคัญไม่สะไม่สางไม่ล้างไม่เช็ดไม่ถูผมของเรานี่ความจริงมันมีสภาพไม่เน่าถ้าถ้าปล่อยเกล็ดกลังไว้ไม่กี่วันไม่ก็ดูไม่ได้สภาพสวยงามไม่ปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้มองว่ากายส่วนที่มีคิดว่ามันไม่เน่ามันไม่เหม็น มันก็มีสภาพสกปรกเหมือนสาบเหมือนสางโดยอาศัยสิ่งอื่นเข้ามาประกอบเฉพาะผมจริงๆนะมันไม่เหม็นแต่สิ่งที่มันเหม็นมันไหลมาจากกายภายในที่เรียกกันว่างเหงือ่อใครเป็นต้นและในเมื่อสิ่งที่ไหลแล้วนี่ไม่เข้ามาจับผมมันจะสวยมันจะสะอาดได้ไหม นั้นในที่สุดผมมันก็ไม่มีการส่งตัวไม่งอกขึ้นทุกวันส่วนที่งอกแล้วก็เลยไปเราต้องตัดทิ้งยาวเกินไปนั่นมาสลายไปแล้วแต่มันก็ยาวตอบอีกเท่าที่เห็นว่าผมมีอยู่เสมอในความจริงไอ้ผมที่เกิดมาเก่ามาก่อนมันหายไปเพราะถูกตัดถูกทำลายแต่ที่เกิดมาใหม่เพราะสายสันติคือการสืบเนื่องมันเกิดไม่ขาดสาย จึงเห็นว่าผมยังมีอยู่นี่เป็นอันว่ามันก็เป็นอนัตตาสิเกิดขึ้นมาแล้วของเก่าหมดไปของใหม่เกิดมาแต่นี่ผมอย่างเดียวมันทรงสภาพตามเดิมสีสันวันณะของมันพออายุการผ่านไปมากไปผมก็จะก,กลายสีจากดำเป็นแดง แจากแดงเป็นขาวผมงอกเสร็จแล้วหมดหมดสวยหมดดีสำหรับขนที่ติดอยู่ในร่างกายก็เช่นเดียวกันมันมีสภาวะสกปรกฟันที่อยู่ในปากฟันอยู่ในปากเราอมฟันได้ แต่แต่หากว่าเขาถอนฟันออกมาจากปากเราเอาฟันยัดเข้ามาในปากไม่ได้นะั่นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราเกรังเกียจว่าฟันมันสกปรกแต่เวลาที่ฟันอยู่ในปากทําไมเราจะไมีคิดว่าฟันมันสกปรกหนังก็เหมือนกันความนิยมของเราที่ว่าสวยสดงดงามเรามองกต่ดินห,หนัง คนนั้นผิวขาวคนนี้ผิวดำคนนี้ผิวเหลืองคนนี้ผิวเขียวอะไรก็ตามเรื่องความจริงร่างกายของคนทุกส่วนนี่ที่จะนิยมก็มาสวยสดงดงามจริงๆมันก็แค่หนังแล้วหนังกำพร้าที่ห่มกายนี่มันบางนิดเดียว พอหนังทะลอกบอกเปิดซงนิดหนึ่งคนที่เรานิยมว่าสวยผิวพรรณดีเราก็กลับประมันประนามคนประเภทนี้ว่าหมาว่าน่าเกลียดหาความน่ารักไม่ได้นี่แค่ที่เราเห็นว่าสวยแล้วมามองไปในส่วนภายในของร่างกายถ้าผมว่าการสามสิบองนั้นก็สเดือนไม่จบ สรุปเอาง่ายๆว่าภายในกายของเรานี่มีอะไรบ้างน้ำลายที่มีอยู่ในปากอมได้ถ้าบน้นออกมาแล้วแม้แต่มือก็ไม่กล้าเข้าไปแต่น้ำลายเพราะอะไรเพราะว่ามันสกปรกอุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นมาสำหรับปัสสาวะมันมีได้เพราะน้ำสะอาดที่เราดื่มเข้าไป พูดจาระมีขึ้นมาได้ครับเพราะอาหารที่เราคิดว่ามันดีมันเลิศมีรสอร่อยเราดื่มเข้าไปแต่ได้ว่าพอมันกาก,ากเป็นกาก,ากถ่ายออกมาแล้วเราเองกลับเป็นผู้รังเกียจเลยจงนึกดูว่าน้ำลายคนดีน้ำปัสสาวะคนดีอุจาระคนดีมันมาจากไหนก่อนที่มันจะออกมานวมันมาจากเมืองญี่ปุ่นเมืองฝรั่งหรือย,อยังไง ได้ความจริงมันมาจากภายในกายของเราท่านี้เรารังเกียดว่ามันสกปรกไม่สะอาดแต่ขอนเทั้หลายเหล่านี้ที่อยู่ในกายในกายของเรามันสะอาดและสกปรกสําหรับน้าเลือดน้าเหลืองน้าหนองเสมหะอะไรก็ตามนั่งนึกก่อนแล้วกันจะใหผ้ผมว่าไปนิ่ฐานที่สองเลยถ้าว่าว่าไปถึงขนาดนั้น พราะเดี๋ยวชาวบ้านเขาเจ้าเข้าใจว่าพวกท่านเนี่ยมันโง่เกินไปไม่ได้ใช้ปัญญาเส้นเลยเป็นแค่ของอย่างเดียวก็สามารถทเห็นได้เป็นอันว่าพิจารณาไปว่าตับไตไส้ปอดต้าเลือดต้าเหลืองน้ำหนองที่มีในร่างกายมันคลุกคล้าวกันไปหมดถ้าเราจะกําหนดจริงๆก็เห็นว่าร่างกายนี้ เหมือนกับปันปลาช้าเคลื่อนทีหรือว่าสวมเคลื่อนทีแด้มาสะอาดะสกปรกิให้ว่าถ้าร่างกายของเราเราเห็นว่าร่างกายของเราสุขปรกร่างกายคนอื่นที่เรารักปรารถนาอยากจะโยบึงเป็นคู่ครองที่เราเลือกสรรมาแล้วว่า สวยดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขามีไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสุกปรกไหมถ้าเขามีอย่างนั้นแล้วเราจะผูกพัน์มาเพื่ออะไรเราต้องการของดีแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มานี้มันเป็นของเลวสมควรแล้วหรือยัง ที่ท่านนั่งหลายเย็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายขเขาบุคคลอื่นก็ดีเป็นของสวยสดงดงามเป็นของน่ารักของน่าประคับประคองที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรจะสละทิ้งมันไปเพราะร่างกายมาเต็ม,มไปด้วยความสศกปรกร่างกายเป็นบนจจัยของความทุกข์ถ้ามาพูดถึงทุกข์มันก็เป็นวิปัสสนาญาณ อาราบ,บนดาท่านพุทธบริษัทุท่านและพระโยคาวจรทั้งหลายวันนี้ก็คงจะให้กันไม่ได้เพียงแค่นี้สำหรับกายคตานุสติกรรมฐานนี้จะหย,ยุดไว้แค่นี้เพราะหมดเวลาต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงบำรงจิตให้มันกำหนดรูลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาสายช่งกว่าจะดิน เิ่กว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรที่ท่านจะพักสวัสดี